งั้นเอางี้ พูดมาประโยคนึง ประโยคอะไรก็ได้ที่ทำให้พี่ต้องหยุดฟัง เขาลาออกจากงานประจำก็เลยมาช่วยมาคิดตั้งต้นทำโปรเจกต์นี้ร่วมกันพ่อก็เริ่มสอนเขาตั้งแต่การทำ branding check up เขาตลอดว่าโอเคอยู่ใช่ไหมโอเคอยู่ไปต่อ คือเรียกว่าพร้อมพร้อมไม่ได้พร้อม
แต่สร้างธุรกิจชา สิบเก้า บาทโต หกร้อย สาขา เขาจบเพียงแค่ ป หก เขาได้ออกไปหางานทำ และเขาได้เจอ ป้ายรับสมัครงาน แต่เขารับวุฒิ ม สาม ขึ้นไป เขาก็เลยเดินกลับ กลับบ้านไปคิดว่าเขาจะทำยังไงดี และเขาก็ได้คิดว่าเขา จะเปิดร้านขายชาเล็กๆ เพียงแค่ราคาจับต้องได้ เขาเปิดตอนแรกเขาได้รายได้เพียงแค่ หลัก หลักร้อย พอเขาทำมาเรื่อยๆ จนมาโตถึง หกร้อยห้าสิบ สาขา เขาก็มีเงินถึงราคาหลัก หลักแสน ครับ สวัสดี
อาชีพทำเงินไม่ลงทุนสร้างรายได้หลักแสน เขาใช้ความสามารถในการทำอาชีพคือสร้างสติกเกอร์แล้วแบบ สติกเกอร์แบบคู่รัก เขาไม่ใช้เงินลงทุนเลย สร้างรายได้หลักแสน
สวัสดีครับ เค้กซ่อนเงิน มีแม่ค้าคนหนึ่ง ก่อนที่เขาจะทำเค้กซ่อนเงินครับ เขาเปิดร้านขนมปังปิ้ง แล้วทีนี้ เขาบอกว่าเขาขายได้แค่ช่วงปิดเทอมเขาเปิดเทอมเงียบ เพราะว่าแถวนั้นในซอยเขาคนไม่ค่อยเยอะครับ ทีนี้เขาก็เลยมาทำเค้กแทน แล้วก็ เขา ขายก้อนละแปดร้อยเขาบอกว่า มีลูกค้าส่งเงินให้เขาใส่เยอะสุดคือสองแสนบาทครับ คำหนึ่งที่แม่ค้าพูดว่า ทำไมไม่จ้างลูกน้องมาช่วย เขาบอกว่าไม่จำเป็นครับ อยู่ที่ความขยันของเรา ครับผมครับ
สวัสดีครับ ร้านอาหารเชฟตัวน้อยตัวน้อยวัยสิบเอ็ดขวบ มีเด็กวัยสิบเอ็ดขวบ ได้เปิดร้านเป็นเป็นของตัวเอง เป็นเจ้าของร้านเองครับ แล้ว แล้ว เด็กเด็กวัยสิบเอ็ดขวบก็ได้เล่าว่าที่เขาสามารถเปิดร้านได้เป็นเพราะครอบครัวเขาครับ แล้วก็ ตอนที่เขาอยากเปิดร้าน เพราะว่าตอนเด็กเขาเห็นพ่อ พ่อกับแม่ เออ แม่เขา เขาทำอาหารอยู่
สวัสดีครับ
จากเด็กติด จากเด็กเด็กติดเกมจนถึงเจ้าของร้านเนื้อย่าง
เขาเล่นเกมติดอยู่แต่กับเกม ที่บ้านเขาได้ล้มละลายไม่มีเงินใช้หนี้ เขาเลยอยากจะช่วยครอบครัว เลยอยากที่จะช่วยครอบครัวโดยการเปิดร้านเนื้อย่าง เขาได้รายได้ต่อวันวันละสี่หมื่นบาท
One, two, three, come on!